สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเขยสุรินทร์ Channel ครับผม ครับ เขาเดือนนี้เขาเดือนยังเดือน ฝนตกค่ำเนาะ เห็นว่าเดือนยังเนาะเดือน 9เดือน10เนาะครับเนาะใส่เบ็ดครับ เขาเขียว ครับนี่ครับเขาเขียวแล้วครับพ่อได้ใส่เบ็ดแล้วครับสีมาทดสอบเบื้องปีแรกครับในการใส่เบ็ด ว่าสีได้ปลาบ่สีมีปลาบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวเราติดตามชมตอนต่อไปได้เลยครับผม ไปครับ นี่น้ำมันไหลครับ ครับผมใส่ได้มากกับหลายหลังแล้วครับพี่น้องครับ จะใส่ไปเรื่อยๆครับติดตามครับเบิ่งนะครับ ใส่เหยื่อใส่เดือนนะครับเด้อ ใส่เดือนนะครับ เหยื่อใส่เดือน เดี๋ยวเบิ่งครับ นี่ครับเปิดฤดูกาลนี่ครับเหยื่อใส่เดือนครับเกาะเลยครับ บดราม่านะครับเด้อ มันเป็น เหยื่อของปลาครับผม ใส่เดือนครับนี่ครับ ใส่ไปเลยครับ บ่ต้องพิถีพิถันทั้งหลายครับน้ำมันหลาย เสียบไปรวด ครับ โอ้ยมันใส่ทางนี้นะครับต้นขืนเนี่ย นี่คือ ครับ ปวดขูดหยาวนะครับ ใส่บ่หลายครับสัก30หลังนี่แหละครับ บ่หลายหลังหรอกครับสัก30หลัง มันสิมีปลาบ่ครับ ครับผม ครับผมติดตามนะครับผม ติดตามครับนี่ครับเดี๋ยวใส่แค่นี้แล้วครับ มาครับตามเบิ้งครับ ใส่แถวนี้นะครับ นี่ ครับวิธีอีสานบ้านเฮาครับผม ใส่เบ็ดครับ ฝากกดแลกกดไลค์กดติดตามช่องเขยสุรินทร์ Channel ผมด้วยครับเด้อ นี่พาพี่น้องมาใส่เบ็ดครับ บ่หวงเหยื่อครับใส่ไปเลยครับนี่ โตหนึ่งเลยครับ ใส่ไปเลยครับนี่ปักทิ่มไปเลย นะครับ ผมใส่เหยื่อตำก็สิเป็นพวกปลาดุกคนละครับกิน นะครับ ใส่ทั้งสองฝั่งนะครับเด้อ ฝั่งนี้ก็ใส่กัน ปลาหน้าไม้บ่หูที่มีปลาใหญ่บ่ได้ครับเด้อ ปลาหน้าไม้เนาะ เกาะเลยครับนี่ใส่เดือน หาแถวๆนี้แหละครับ ใส่ข้างๆนี่ครับเวลามายามค่อยสิจำง่ายครับ จำไม่เลยครับ มาครับติดตามครับผมติดตามครับ ใส่บวกไก่กันนะครับ ดีคำก่อนครับผม นะครับพี่น้องเนี่ยใส่เดือนครับ เกาะเลยครับผม เกาะไหนเลยให้มันอยู่นะครับเนาะ คนใส่เครื่องเดียวผมใส่โตหนึ่งเลยเพราะขี้กระเดือนมันอึด หลายขี้กระเดือนหลายก็เกาะมันเลยครับ นี่ครับ เป็นอยู่ครับนี่ ใส่ไปด้วยครับนี่ นี่ครับ นี่ใส่อีกครับนี่ คือครับเบ็ดยังก่อนปักเบ็ดน้ำหน้าเขานะครับเนาะเขางามอยู่ครับปีนี้ครับเห็นไหมครับนี่ เขางามครับเขียวชอุ่มเลยครับ แต่ว่าปีนี้เป็นปีแรกครับ ที่เขาหน้าบ้านนี่ พอเบิ่งอยู่ครับ น้ำไหลครับปีนี้ครับ น้ำไหลครับ ลองติดตามมันครับผมว่า ใส่เบ็ดแล้วมันสิ ได้บ่ครับเนาะ เด้อใส่ทั้ง ใส่เข้ามาจากหลังครับ ขังก่อน รอติดตามมึงครับผม รอติดตามครับผม โอเคครับผม รอติดตามมึงนะครับเด้อว่าจะใส่ได้หรือบ่ได้ไหนเนาะ เดี๋ยวผมจะใส่ไปฟังผมอีกทีนึงครับ ตามครับผม ใกล้เสร็จแล้วครับผมพี่น้องครับ อีกบ่กี่หลังเนาะครับ เดี๋ยวให้พาพี่น้องมาติดตามมึงครับว่าสิได้ปลาบ่นะครับเนาะ ปลานี่เป็นปลาธรรมชาตินะครับเด้อ บ่แม่นปลาเลี้ยงเด้ครับ เพราะว่าปลามันขึ้นมาจากอ่างนี่ครับ อ่างหลังบ้านเขานี่ครับ เดี๋ยวลองใส่ถิ่มไปเบิ่งซิครับ ต้องตรวจสอบครับว่ามันสิมีปลาบ่ครับ เห็นเขาเจ้าใส่มันขึ้นเขาเจ้าได้นะครับ เราไปใส่ตัวนี้ด้วยครับ ใส่ทางพูน ทางฟ้าก็มืดมา คันฟ้ามืดมาเนาะ ปลาบ่ค่อยกินเหยื่อหรอกครับ แต่เป็นหยังนะครับ วิธีการใส่นะครับเด้อนี่ ใส่ลงไปเลยครับ คนได้ว่างๆนะครับ หย่อนลงไปโลด มาครับ ตามมาครับ ตามมาครับ ตามมา ครับ ตามมาครับ เสียบไปเลยครับผม เสียบนะครับ ครับ ใส่เลยนะครับเด้อ จุ่มไปเลยครับ คันคิดว่าปลาดุกหลายก็ใส่จำลงเลิกก็ได้ครับ ผมจะลงเลิกเลยครับ แต่ว่านี่ อันนี้ทดสอบซื่อๆครับว่ามันสิมีปลาบ่เนาะ ผมแค่ทดสอบเฉยๆ ว่ามันสิมีปลาบ่ แต่คาดว่าน่าจะมีอยู่ครับพี่น้องเนาะ นะครับเนาะ เสียงบ่ค่อยดังปานใดเด้อครับเด้อพี่น้อง มันอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะ เสียงมันก้อง นี่ครับเด้อ นี่ครับ ใส่ไปเลยครับ ขึ้นผมมารอเบิ่งนี่ กบหลายอยู่ครับ บ่ได้ใส่เบ็ดกบเลย เดี๋ยวหลังจากคลิปนี้ก่อนครับ เดี๋ยวจะมาใส่เบ็ดกบครับ ให้พี่น้องใส่เบ็ดกบเนาะ ครับ ว่ามีปลาดุกบ่ ปลาค่อบ่ ปลาค่อน่าจะมีอยู่ครับ มื้อแลงอยู่ครับพี่น้อง ไปตกปลากดครับ อยู่ฝายครับ ทางบ้านเนาะ ครับผม เดี๋ยวน้ำมีแล้วครับนี่ ไปบ่ไกลอะไรแล้วครับนี่ เป็นสวนน้ำมีแล้วครับนี่ ปลาดุกมันกินเขินๆนะครับ ใส่ลงไปเลยครับ ครับผม เหลืออีกอยู่ 3-4 หลังครับ เหลือสี่หลังครับผม ไปทางพี่ครับ ไปครับ ครับ ตามมาครับ ตามมา ตามมาเลยพี่น้องเด้อ เพราะว่าวันนี้ผมว่าจะใส่เบ็ดกบนะ ผมจะใส่เบ็ดกบเลยพี่น้องเด้อ ลองใส่เบ็ดกบเบิ่งก่อนนะ เดี๋ยวจะดิ้นใส่เบ็ดกบหลังหนึ่งนะครับ วิธีการใส่เบ็ดกบเด้อครับเด้อ เสียได้เบิ่งครับ โอ้ เหียก็ขาดเบิด นี่ครับ ใส่เบ็ดกบ เกาะหนึ่ง เกาะสองครับ เกาะสาม เฮ็ดหยังมากมายครับ นี่ครับ เอาเหยื่อให้มันลอยเองสิครับ นี่ครับ แค่นี้พอครับเบ็ดกบ แต่ยังมากไปครับ แค่นี้พอครับเบ็ดกบนี่ แค่นี้แหละครับ เบ็ดกบ เอาทางพี่หลังหนึ่งนะครับเนาะ เบิ่งมันสิมีบ่ เนี่ยขึ้นใส่เบ็ดกบ ลองใส่เบิ่งครับ เบ็ดกบจะได้บ่ ครับเด้อ นี่ไปใส่เบ็ดกบเด้อครับเด้อ เบ็ดกบนี่ใส่สองหลังครับ รอติดตามมึงครับว่ามันสิ ลูก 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 นี่ครับ เบ็ดกบ เป็นหมักไหมครับ นี่ครับ ใส่ถิ่มไปเลยครับ โอ้โห ลบ ลบ ลบครับพี่น้องครับ บางคนก็หัวปักถิ่มดินนะครับเด้อ แต่ผมบ่ ผมเฮ็ดใส่จังซี่แหละ นี่ เท่านี้แหละครับ เบ็ดกบไม่มีอย่างไรครับ เหลืออยู่สองหลังครับ เดี๋ยวผมจะใส่ไปเรื่อยนะพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ พาพี่น้องมาใส่เบ็ด เบิ่งเขานี่นะ เขาครับ 40 หลัง ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขยสุรินทร์ Channel ด้วยครับเด้อ มีสวนผลไม้กระดักไม้เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เบิ่งทีหลังเนาะ สำหรับมื้อนี้ เขยสุรินทร์ Channel สิขออนุญาตไปใส่ต่อนะครับเด้อมันค่ำแล้วเนาะเดี๋ยวสิไปใส่ต่อนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามด้วยนะครับเด้อ สวัสดีครับ